สวัสดีครับแม็กกรทัศน์ครับผมรับบทเป็นเฮียอี้ในดื้อเฮียก็หาว่าซนครับ
ครับผมส่วนผมสวัสดีครับผมนัทณัฐสิทธิ์รับบทเป็นน้องคนเดียวครับ
เสียงตอบรับออกมา feedback ดีมากๆครับผมก็สมการรอคอยครับก็รู้สึกพอใจมากๆครับแล้วก็ดีใจมากๆด้วยครับผมทุกคนก็คือแบบอ่าอ่าคนเดียวเป็นไงครับ
ครับ โอ้ก็ happy มากๆครับเพราะว่าใน
ครับ
อี พี หนึ่งมันจะมีซีนหนึ่งที่แบบเหมือนนัทอะมันค่อนข้างท้าทายนัทมากๆแล้วนะเต็มที่มากๆแต่เหมือนพอหลังจากที่ทุกคนได้ดูแล้วอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วนัทก็ได้รับ
อืมอืม
feedback ที่ดีกลับมาจากทุกคนครับก็รู้สึก
ใช่
happy มากๆครับแล้วก็แบบรู้สึกมีกำลังใจในการทำงานต่อมาก
ครับ production ดีมากครับ อี พี หนึ่งก็คนชม production เยอะครับอย่างเช่นเสือ
ๆอืม อ่า
ก็รถคว่ำครับซีนรถคว่ำก็
โอ้ยซีนลดความนี้
เราใช้เวลาถ่าย หนึ่งวันเต็มๆเลยครับกับซีนนั้นก็จัดเต็มมากๆครับอยากใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูใน
ใช่ครับ
อี พี หนึ่งได้เลยนะครับ
ก็เพิ่มเติมขึ้นมาเยอะเลยครับผมเพราะว่าคือในดื้อเฮียด้วยความที่เหมือน มันได้มันได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับตัวเฮียอี้แล้วก็คนเดียวแบบเต็มๆแล้วไงครับเราก็จะเห็น character ที่มากขึ้นเป็นแบบ character ที่แบบ import มาจากนิยายมาเลยครับผมก็ ก็ตัวคนเดียวเขาก็จะโตโตขึ้นด้วยครับแล้วก็แน่นอนว่าแสบขึ้นเยอะครับก็อยากให้ทุกคนมารอติดตามดูความแสบของน้องคนเดียวกันเยอะๆครับเรียกว่ามาเอาคืนก็ได้ครับแต่แต่ถึงถึงขนาดมาเอาคืนแล้วนะยังแบบอืมมึงทำอะไรไม่ค่อยได้เลยอืมมึงทำอะไรไม่ค่อยได้เลย
การดุนั้นเรามีเหตุผลรองรับทุกการดุครับผมจริงๆก็ในดื้อเฮียนั้นก็จะเห็นแบบปมต่างๆแล้วก็ภูมิหลังต่างๆที่จะไม่ได้เห็นในนิ่งเฮียนะครับเพราะนิ่งเฮียจะเป็นเล่าของมุมเกื้อเหรียญใช่ไหมครับนี้จะเป็นมุมอี้เดียวแล้ว
อืม
ก็จะได้เห็นว่าจริงๆแล้วที่เฮียอี้ต้องดุแบบนี้หรือว่าที่น้องคนเดียวเป็นแบบนี้เป็นเพราะอะไรก็จะมีเหตุผลทุกอย่างมีจะค่อยๆเล่าไปในเรื่องนี้ครับผม ตัวเฮียอี้กับตัวแม็กเนี่ย character ค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะพอสมควรเลยครับก็ต้องแบบฝึก character ครับฝึกเดินฝึกพูดตัวจริงเป็น friendly ครับเป็นการแสดงออกทางสีหน้าครับยิ้มแย้มแจ่มใสครับผมยิ้มขำง่ายครับ อารมณ์ดีแล้วกันครับอารมณ์ตลกอารมณ์ดีแต่ตัวเฮียอี้นี่คือหมายถึงจะเห็นฟันในเรื่องก็คือยากมากครับผมเพราะว่าจะแบบจะบึ้งคิ้วขมวดติดกันตลอดเวลาใช่ใช่ประมาณนั้นครับก็ค่อนข้างยากพอสมควรครับตอนถ่ายก็จะแบบ ก็จะหลุด character ค่อนข้างที่จะหลายครั้งอยู่ฮะก็จะโดนเอ็ดแบบแม็ก เฮียอี้ไม่ใช่มึง
สนุกสนุกมากๆครับผมเพราะว่าเป็นแบบซีรีส์เรื่องแรกที่แบบ นัดทางนัททางพี่แม็กเลยแหละแบบว่าได้แบบได้ใช้ได้คือได้ทดสอบวิชาการแสดงแบบเต็มๆเลยครับแล้วก็เป็นเรื่องที่แบบพวกเรามีบทบาทค่อนข้างเยอะมากๆซึ่งตอนถ่ายทำทุกซีนคือรู้สึกสนุกมากๆครับฉากแบบดราม่าก็รู้สึกเศร้าแบบไปสุดๆไปเลยหรือว่าแบบฉากไหนเป็นฉากแบบโรแมนติกเนี่ยก็รู้สึกแบบ ก็รู้สึกเหมือนตัวตัวตัวละครก็ fulfill มากๆครับ
เอส ซี ก็ต้องรอติดตามครับผมแต่ว่าอาจจะ พูดได้นิดนึงว่าด้วยเฮียอี้กับคนเดียวในดื้อเฮียเนี่ยค่อนข้างที่จะโตมากขึ้นแล้วก็อาจจะแต่แตกต่างจากตอนนี้เฮียในระดับหนึ่งครับก็ต้องรอติดตามครับว่าจะเป็นเช่นไรครับผมไม่น่าผิดหวังครับ
โต อ่าครับผม
ไม่น่าจะผิดหวังครับอาจจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับอย่างนี้ดีกว่า
<laughs> ขายหนึ่ง เวลาทำงานพี่แม็กเขาก็จะรู้รู้ว่าทางนัททางพี่แม็กก็คือโฟกัสทั้งคู่พี่แม็กเขาก็จะเขาก็จะปล่อยให้นัทแบบใช้สมาธิได้เต็มที่อย่างเงี้ยครับที่เห็นเห็นก็จะมีแบบเป็น moment แบบเวลาไม่ได้มีถ่ายพร้อมกันมากกว่าแล้วแบบบางทีพี่แม็กก็ไปนั่งหลังมอแล้วก็อาจจะมีแบบถ่ายคลิปนัทตอนหน้ามอแบบแบบว่าน่ารักน่ารักมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เก็บไว้เป็นมีมครับเก็บไว้เป็นมีมครับ <laughs> ใช่ครับต้องมีเก็บไว้เป็นมีมครับผม
ต้องรอเอาคืนครับผม
ใช่ เราจังหวะปล่อยครับ อันนี้ผมพูดทุกครั้งเลยที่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 เห็นจริงๆนะครับเพราะว่าอย่างที่เราแบบถ่ายทำกันเราก็จะไม่ได้เห็นในเวอร์ชันที่แบบตัดต่อออกมาแล้วหรือว่าออกมาสุดท้ายแล้วเป็นยังไงใช่ไหมครับพอวันที่เราได้ไปดู อีเวนท์ที่เราได้ดูด้วยกันครึ่งแรกก่อนนะครับครึ่งหนึ่งในโรงครับก็รู้สึกว่า หลังจากนั้นก็คือชมหันไปชมนัทเลยว่านัทเล่นซีนนี้ได้ได้ดีมากเล่นซีนนี้ได้ดีมากเก่งขึ้นเยอะมากๆครับพอได้ดู อี พี หนึ่งเต็มๆก็ก็ชมอีกรอบหนึ่งว่าแบบ ดีใจมากแล้วก็ภูมิใจมากๆครับที่ที่ที่พัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆขนาดนี้
ฮะ
อวยอวยอวยลงมาก่อนปั๊บเฮ้ยลงมาก่อนปั๊บ ครับ
ครับก็โอ้โหก็ เรียกได้ว่า
ก็เตรียมตัวกันเยอะใช่
ก็เตรียมตัวด้วยกันนี่แหละครับไม่ได้แบบว่าแอบไปรับฝีมือส่วนตัวอะไรเลยแต่คือทางจะว่าจะบอกว่านัทพัฒนาคนเดียวก็ไม่ได้ครับต้องต้องพูดว่าพี่แม็กก็พัฒนาขึ้นเยอะมากๆเหมือนกันในเรื่องของแบบความละเอียดแบบว่าในเรื่องของ
นี่ครับ
character คือแบบทุกอย่างคือความเป็นเฮียอี้มันชัดแล้วมันแบบส่งมาถึงคนดูมากๆอันนี้แบบต้องชมพี่แม็กจริงๆครับ
ครับ
แบบหยุดอันเนี้ย
ฮะโอ้
ทุกคนพร้อมใจกันหยุดดูเฮียอี้เลยฮะซีนนั้น
ครับผม ก็หลังจากที่ อี พี หนึ่งจบนะก็เฮียอี้รถคว่ำนะครับอุบัติเหตุความจำเสื่อมตื่นขึ้นมาจำน้องเดียวไม่ได้นะครับผม
อืม จะไม่น่าจะเป็นเด็กเจ็ดขวบ
ใช่จำน้องเดียวไม่ได้จำเพื่อนรักอย่างเฮียเหลียนก็ไม่ได้ด้วยนะครับผมอย่างที่เห็นกันเนอะแบบมีถีบเฮียเหลียนด้วยนะครับก็เรื่องราวก็จะแบบโห
เข้มข้นขึ้น
เข้มข้นมากแล้วก็ จะมีมีความเจ้าเล่ห์อะไรต่างๆเยอะแยะมากมายครับใน อี พี นี้ก็อยากให้เราติดตามครับในแล้วก็ใน part ของคนเดียว
ใช่ครับก็คือ อี พี หนึ่งเราก็จะเล่าแล้วแหละปมมันเป็นยังไงบ้างแบบ
ครับ ครับ
เรื่องราวความคิดของคนเดียวต่างๆว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจหนีไปสวิตเซอร์แลนด์
ครับ
แต่พอ อี พี สองเราก็จะได้เห็นความคิดของเฮียอี้ที่มันมากขึ้นแบบ
ในมุมผม
มุมมองเขามากขึ้นนะครับ
ใช่
ก็อยากให้รอดูเลยครับแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตาม part ตรงนี้เหมือนกันว่าแบบเหมือนพอคนเดียวเขาแบบว่า ด้วยเขาเป็นห่วงเฮียอี้มากอะเนาะแต่แบบเฮียอี้เขาก็มาจำมาจำน้องคนเดียวเป็นเด็กเจ็ดขวบเนี่ยมันมันยิ่งเสียใจมากๆครับก็อยากให้ดูว่าน้องคนเดียวจะรับมือกับปัญหานี้ยังไง
ก็ฝากดื้อเฮียก็หาว่าซนของพวกเราด้วยนะครับผมทุกวันเสาร์สี่ทุ่มครึ่งนะครับดูย้อนหลังนะครับผมได้ทาง YouTube ช่อง Mandee Channel นะครับผมห้าทุ่มครึ่งนะครับแล้วก็ทาง
ครับผม
Uncut Version นะครับผมทางไอฉียี่นะครับผมห้าทุ่มครึ่งเช่นเดียวกันครับ
ที่ แล้วก็ขอฝากเพลงน้องนัทด้วยนะครับผมลองเข้าไปฟังครั้งหนึ่งแล้วจะหลงรักแน่นอนครับผมกับ เอ็ม วี Naughty Boy นะครับผมแล้วก็มีท่าเต้นด้วยท่าเต้นน่ารักมากเต้นง่ายด้วยนะทุกคนลองเต้นตามกันได้โชว์ความดื้อกันออกมาครับ
ถ้าฉันจำเป็นต้องดื้อกับใคร ก็ขอให้เป็นเธอดื้อกับเธอได้ไหม ขอสุขสนนะ baby ดื้อแค่เพียงกับเธอเท่านั้นสัญญา จะไม่ดื้อไม่สนไม่สนใจใคร จะไม่รักไม่หลงไม่มองผู้ใด จะไม่แคร์ไม่คิดถึงคนอื่นไกล